มิตรภาพของเรา มันมีอยู่แค่นี้เองเหรอเพื่อน
มันไม่มีตั้งแต่แรกแล้ว
มิตรภาพของ เออ
ยังไม่จบยังไม่จบ
กราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูหมากรุกอะไรไม่รู้ในวันนี้นะคะ
มาเริ่มตาแรกกันเลย
วันนี้เราอยู่กับแขกรับเชิญ
สวัสดีค่ะ
Can you see me? Oh yeah.
เฮ้ยรอบนี้เราไม่ใช่คนเริ่ม
เฮ้ย เราเริ่มเหรอ
ใช่
ฉันจะมาแหกแนว ทุกคนเอาใจช่วยมือใหม่คนนี้ไปด้วยกันนะทุกคน อย่าให้มือโปรมันได้ใจทุกคน
เดี๋ยวอันนี้คือมาแหวกแนวจริงๆด้วย
ต้องแหวก สาแหลก นิ้ว
อาแหวกไป
อ่ะ อ่ะ เออ เออ เราก็ยังจะแหวกต่อไป
แหวกแนวจัดแหวกอีกอาแหวกอีก
เฮ้ย
แหวกอีกแหวกอีก
ก็มาดิครับ เออ เอ้ย <laughs>
แหวกแนวชัด
อย่าคิดว่าข้าจะติดกับของเจ้า โอเค โอเค
ๆอย่างชอบเลยอะ
สิไม่เป็นไร ตัวหนึ่ง
สงสารจังเลยอะ
โอเค
เล่นแบบแหวกแนว
เอ้ยทำไมเจ้าไปติดกับข้า
ไม่มีทางไม่มีทาง
บ้าบอคอยเดียวเอ้ย ส่งม้าตัวที่สองไป เอ้ย
มาแบบแหวกแนวอีกแล้ว
ใช่แล้วต้องแหวกแนว เราต้องมาแบบอลังใช่ไหมทุกคน เหมือนที่ท่านผู้หนึ่งเคยกล่าวเอาไว้ โอเค ฮ่าฮ่า
อย่างชอบความแหวกแนวนี้
มาศึกของเจ้ามาศึกเจ้าหายไปหนึ่งตัวแล้วอ้อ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 ข้าแก้แค้นให้เจ้าได้แล้วสมอสี
แต่ว่าม้าของเจ้าหายไปสองตัวบิชอปหายไปหนึ่งตัวแล้วก็เบี้ยหายไปสองตัว
ไปแล้ว
เพราะว่าม้าตัวเดียว
ทุกคนประชาได้ม้าตัวงามนะทุกคนจำเอาไว้ เอ้ยเดี๋ยวนะ
อืม
เปล่าไม่มีอะไรเปล่า
ออกหมายถึงเมื่อกี้อันนี้เมื่อกี้เหรอ
ใช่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 
โลกอาจจะขยับอยู่พอดี
ส่งสมุนไป ฮ่า
ไม่น่าเลย
คนฝั่งตรงข้ามเอาคืนมาแล้ว เราเอาเบี้ยไป เจ้าคิดวางแผนอะไรอยู่นะ
วางแผนกินตัวสักตัวในนั้น
แหวกแนวให้สุด โอเค โอเค
เดี๋ยวนะ
I'm still okay
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยบ้าบอ เย้ เราแก้แค้นได้แล้วขุนช้างขุนแผน
เดี๋ยวคุณช้างคุณแพงมาจากไหน
ไม่รู้ตัวปะ
ไม่
มาสิเขามาในหลุมของเรา เราจะต้อนรับอย่างดี ไป พูด backpack พูด backpack
Backpack
ดังขึ้นอีก
Backpack
อะไรนะไม่ได้ยินเลยดังขึ้นอีก ฮะ
Backpack
ฮะ
Backpack
ไม่ฮะนี่คือกินตัวไหนไป
โอ้ เบียร์เบียร์เบียร์กินเบียร์ไป
รู้ว่าเสียงแต่คงต้องขอร้อง
อุ้ยลืมดูแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้เรือมาละไม่เป็นไร
นี่ขนาด ลืมดูนี่ขนาดลืมดูแล้ว
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้เอ้าลืมดูเรือเหรอ นึกว่าจะกินเอาแบบเรือมากินกับอะไรอย่างนี้
How ไม่เขาพูดอยู่นี่สุภาพไป How dare you มันเป็นไปไม่ได้
เดี๋ยวนั้นในกระดานเหลือบิชอปหนึ่งตัวกับคิงแล้วก็เบี้ยสอง
เหลือสี่คนแล้วก็สู้ไหมทุกคนเฮ้ยมันกำลังจะเข้าแปลงร่าง
ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย กำลังจะแปลงร่าง
อามา โอ้ไม่โอ้ไม่ข้ามกินได้ไหม
กินไม่ได้
สวัสดี
สวัสดี
เธอชื่ออะไรหรอ
อุ้ยกดผิดอ่ะ
เธอ
ไม่เป็นไรช่างมันเถอะเกิดจะกดขยับสักช่องหนึ่งแบบเธอไปกดบิชอปเฉยเลย
ไม่กลัว เธอพูดจริงใช่ไหม
จริงจริง
มันได้คุยมาแล้ว
อยู่แค่ช่องเดียวไปซะนะ
เออทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
ขยับไม่ได้แล้วขยับได้แค่สี่ช่องนั้นแหละ
ฉัน บ้าบอฉันจะสู้เราต้องแหวกให้สุดไม่มีใครมาหยุดเราได้เราจะทำลายสมาธิเธอ มีแนวมีเกณฑ์จะเข้าเส้นชัยอีกหนึ่งแล้วทุกคน
ถูกต้องขยับไม่ได้ด้วย
ลาก่อนเราจะหนีไปไกลจากที่นี่
เดี๋ยวจะ checkmate แล้ว
เมดไม่ใช่ คนรับใช้ปะ
ไม่ใช่เล่นอะไรเนี่ย
เอ๊ะมาสิมาหาฉันเลย มาหาฉัน
มาหาแล้วเอ้ยอยากลองแกล้งแพ้อะ
ขนาดนี้แกล้งแพ้ทำยังไงเอ่ย มิตรภาพของเรามันมีอยู่แค่นี้เองเหรอเพื่อน
มันไม่มีตั้งแต่แรกแล้ว
มิตรภาพของ มิตรภาพของเรามันมีอยู่แค่นี้เองเหรอเพื่อน
มันไม่มีตั้งแต่แรกแล้ว
มิตรภาพของ
ยังไม่จบยังไม่จบ
มันเดินไม่ได้แล้วอ่ะ อ๋อ
เดินได้เดินได้
ขอบคุณที่ต่อชีวิตให้นะคะ เออเอออืมอ่าเอ้ย
เดี๋ยว
ฮะ
คิงจะมาอีกฝั่งไม่ได้นะจะมาแบบแปลงร่างไม่ได้นะ
ได้สิ ได้สิถ้าเราทำ โอ้โหมี ต้อนรับ
มีต้อนรับเต็มเลย
โอ้ยินดีต้อนรับสู่เมืองสีขาวที่ที่เราจะทำให้คุณดำกว่าเดิม อ้าวเดินไม่ได้เหรอ อ้าว
อุ้ย
โอ้ย
อ๋อไม่เป็นไร
เธอจะเข้าเมืองฉันใช่ไหมฉันก็จะเข้าเมืองเธอเหมือนกัน เพิ่งเกิดมาได้ไม่ถึงนาที แทงซะแล้ว
ยังไม่ทันลืมตาดูโลก
ทำไมเป็นคนโหดร้ายอย่างนี้ ไม่เป็นไรฉันมีอีกตัวผู้เหลือรอด ตามฉันที่ทันสิ
ได้เลย
เอ้ย
เอาเลยเพื่อนเอาเลย
ทำไมเชียร์เชิญจังเลยล่ะ เออ เหมือนกันแล้วกันจะได้ไฟไฟกันหน่อย โอ
Game over stalemate มีเสมอนะรู้สึก
้ เอ้ยจริงเหรอ
อืมได้เสมอ
ว้าว ขอบคุณที่ต่อชีวิตให้เราละ Friendship Friendship is
เสมอด้วยคิงตัวเดียว
เอาดิผู้เหลือรอดโอเคจบเกมแล้วทุกคนไปแยกย้าย
ขอบคุณค่ะ
หนึ่ง